สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านน้อยโฟโต้ค่ะ สัญลักษณ์ Epson Digital Lab ค่ะ งานพิมพ์คุณภาพครบวงจรมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ เราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮียอานะคะ เจ้าของร้านน้อยโฟโต้อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ครับผม
ร้านน้อยโฟโต้เปิดบริการร้านถ่ายรูปมานานหรือยังคะเฮีย
20 กว่าปีละ
โอ้โห20 กว่าปีแล้วแสดงว่าประสบการณ์การทำงานนี่โชกโชนมาเลยในตลาดนี้
อ่า ปี๊ดเดียว
<laughs> โอเค แล้วย้ายมาอยู่ที่ลำลูกกาเนี่ยนะคะ ในร้านน้อยโฟโต้ให้บริการด้านไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เรื่องของการถ่ายรูปด่วนนะฮะแล้วก็พวกใส่กรอบรูป
ค่ะ
นะมีทั้งการปริ้นสแกน
ค่ะ
ตัดกรอบอะไรเคลือบบัตร
ค่ะ ค่ะ
ไวนิลทำหมดเลยนามบัตรด้วย
ทั้งหมดเลย เรียกว่าจริงๆ ร้านน้อยโฟโต้เนี่ยนะคะ เป็นร้านถ่ายรูปที่เป็นระบบของ Epson Digital ครบวงจรเลย
อ่า 100%
เฮียใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรในร้านบ้างคะ พอจะแนะนำได้ไหมเอ่ย
ได้ครับจะไปดูไหมฮะ
โอเค ไปค่ะ โอ้โห เครื่องอัดรูปเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเฮีย
ครับผม
ทำไมต้องมีเยอะขนาดนี้คะ
อันนี้ก็คือไว้รองรับงานลูกค้า
ค่ะ
ถ้ามางานด่วนๆเยอะๆ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาแป๊บเดียว
อ๋อฮะถ้าสมมติว่าลูกค้ามาสัก1,000 ใบเฮียใช้เวลานานขนาดไหนคะ3 เครื่อง
น่าจะไม่เกิน1 ชั่วโมงฮะ
สีสันเป็นไงคะเฮีย
สวยสดงดงามครับ
ลูกค้าเป็นไงคะ
ลูกค้าชอบฮะเพราะว่า
ชอบมาก
เราใช้กระดาษ และหมึกเป็นของแท้
Epson แท้นะคะมาถึงตัวนี้ค่ะเฮียนี่เครื่องอะไรคะ
ส่วนแท้ 100% ครับ อันนี้ก็คือเครื่องขยายรูปหน้า44นิ้วครับ
หน้ากว้าง 44 นิ้วเลยตอนนี้มีงานอยู่ไหมคะกำลังทำงานอยู่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีฮะกำลังปริ้นอยู่ฮะสักพักหนึ่งฮะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเรามารอดูผลงานตัวนี้กันดีกว่าเนาะว่าออกมาสีสันเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้ก็มีงานมา 52 ได้ครับ ครับครับ
อันนี้รูปเก่าใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ครับมารีทัชใหม่
แสดงว่าที่นี่ก็คือรับตกแต่งรูปเก่า แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นรูปใหม่อย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จากเครื่อง Epson อุ้ยอันนี้วัสดุอะไรคะเฮีย
อ๋อนี่ canvas ครับ
เด้งดึงได้ด้วยที่ร้านก็รับบริการด้วยปริ้นจากเครื่องพิมพ์แล้วก็ใส่กรอบ
ใช่ครับ ปริ้นจากเครื่องนี้ฮะ ใส่กรอบฮะ
เขาเรียกว่าขึงเฟรมใช่ไหมเครื่องมือพร้อมมันก็ดีอย่างนี้นี่เองค่ะ
คือเฟรม
อยากได้งานตอนไหนอยากได้รูปตอนไหนนะคะปริ้นปั๊บรับกลับบ้านได้เลยค่ะ มาที่เครื่อง T5430M นะคะสำหรับเครื่องนี้มีสแกนเนอร์ในตัวค่ะจะใช้บริการอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นพวกปริ้นแบบแผ่น
ค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากก็คือเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารสีขนาดใหญ่เลยหน้ากว้างได้ถึง
เยอะมาก ใช่ ใช่ครับ 30 A0
A0 ก็คือ 36นิ้วเนาะ
A0 ครับ
ทราบว่าตัวนี้นะคะปริ้นลงบนกระดาษธรรมดาที่เป็นกระดาษพับแบบได้
ใช่
โดยหมึก
หมึกปริ้นกันน้ำ
กันน้ำ 100%
100%นะ
ค่ะ
เราสามารถ ปริ้นได้เลยฮะเสียบแผ่นได้ใช้ได้เลย ส่วนถ้าเป็นภาพเก่าๆเราสามารถสแกนนะสแกนปริ้นได้เลยเหมือนกันจาก
ค่ะ
A4 ขยายเป็น A0 ได้เลย ครับ
โอเค แล้วข้อสำคัญของเครื่องตัวนี้ค่ะเฮียค่ะ
ครับก็ลูกค้าสามารถรอรับได้เลยครับ
รอรับได้เลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เย ยังค่ะยังไม่หมดค่ะสำหรับร้านน้อยโฟโต้ยังมีเครื่องถ่ายเอกสารสีอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นของ Epson เหมือนกันค่ะ
ครับ
ตัวนี้เอาไว้รับบริการอะไรคะเฮีย
อันนี้ไว้รับการพวกทำนามบัตร
จ้ะ
พิมพ์การ์ด
ค่ะ
ต่างๆนะฮะรวมถึงการส่งไฟล์ผ่านสมาร์ทโฟน
ค่ะ อ๋อหมายความว่าเรามีไฟล์เก็บไว้ในมือถือเราก็สามารถที่จะมายิงผ่านเครื่องนี้แล้วก็ปริ้นออกมาได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องครับ
โดยที่ไม่ต้องเข้าคอมพิวเตอร์เลย
ถูกต้องฮะ
ทำไมมันไฮเทคขนาดนั้นคะเฮีย
นั่นน่ะสิครับ
สำหรับลูกค้าที่มาบริการล้างอัดขยายรูปแล้วนะคะ
ครับ
ก็มามุมนี้ได้ค่ะมาเลือกกรอบสวยๆ
ใช่ครับ
มีไว้บริการทุกไซส์ทุกขนาด และก็ราคาย่อมเยานะคะ อัดรูปร้านน้อยโฟโต้นะคะ พร้อมกับอัลบั้ม
ครับครับ
Epson ดิจิตอลสวยๆกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ครับ
บริการงานพิมพ์ครบวงจรขนาดนี้ ถ้าลูกค้าจะมาใช้บริการมาได้ที่ไหนคะเฮีย
ครับ search สามารถ search หาได้ทาง Google Map นะฮะ
ค่ะ
พิมพ์คำว่าน้อยโฟโต้ก็ขึ้นแล้วครับ
ค่ะ ก็คือน้อยโฟโต้อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะมาใช้บริการงานพิมพ์ครบวงจรแบบนี้ได้เลยนะคะ search หาได้นะคะใน
ลำลูกกา ใช่ครับก็จะมี ใช่ครับได้ครับ
Google Map ค่ะ น้อยโฟโต้ค่ะ ทิ้งท้ายไว้เช่นเดิมทุกครั้งนะคะ ธุรกิจเป็นของคุณอย่าหยุดพัฒนานะคะ และที่สำคัญนะคะสนใจนะคะทำให้ธุรกิจของคุณเป็นเรื่องง่าย ติดต่อเรา V Mount and Sim นะคะ